หอมปากหอมคอ
ได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยนิดหน่อย
อ่า
โอ้โห
ออกถอยใหม่ก็
เดี๋ยวให้อาจารย์ไหว้หลวงปู่ก่อน
นะ งานมงคลอันนี้
มีงานปล่อยเลขด้วย
อ๋อ
ธรรมดาจะไม่เคยใส่
ฟัง
แกรกสวยมากเลยเนาะได้ยินเสียงแกรก
อ่า อ่าถูกเราเอ้ยบานมุม
อันนี้เลขฝาเครื่องดื่มเฉยๆนะครับเลขสูตรเดี๋ยว เลขฝันเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
ฝาเอ็มร้อย อันนี้เป็นฝาเอ็มร้อยเด้อ
สองเก้าหก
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 สองเก้าหกฝาเอ็มร้อย
สองเก้าหก
ฝาเครื่องดื่มนะครับ ฝาเครื่องดื่ม
ครับ คำนวณด้วยคำนวณเสร็จแล้วมาฝันนะ เมื่อคืน ก็ทีแรกก็จะพาอาจารย์ไปทำปรึกษากันที่บ้านกับอาจารย์ ไอ้เต่าประธาน ก็เมื่อวานเนาะคุยกันแล้วว่าจะมากระท่อมสูงเนี่ยเนี่ยว่าจะมาขอท่านไว้แล้วก็จะกลับ ขอแต่ละที่หรือที่แล้วก็จะกลับไปบ้านเพื่อตรงไหนได้เลขดีเลขเด่นก็ให้ตามไปบอกที่บ้านอย่างนี้เลย
อืม
ก็เลยเมื่อเช้าก็เมื่อคืนเนาะเออเมื่อเช้าเนาะโทรมาถามขุมทรัพย์ว่า อ้าววันนี้ไปไหนเลยว่ามานี่อ้าวทำไมเหมือนกัน <laughs> จะมาเหมือนกันเลย เลยอ้าวเมื่อเช้าก็เลยไปรับเต่าประธานเข้ามา
จ้ะ
อาจารย์เต่าประธานเข้ามางวดที่แล้วก็ให้ถูกแต่ว่าไปสลับเลข อาจารย์เต่าประธานงวดก่อนเขาก็ให้สามเก้าห้าแต่ว่าเขาไปซื้อเอาศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้าแล้วงวดที่แล้วก็เก้าเออศูนย์เก้าเจ็ดอยู่ ทีนี้เขามาตัดเป็นเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ออกเป็นเขาไม่ชอบเก้าเจ็ดเมื่อคืนก็ฝันว่า
ค่ะ
มานี่เนี่ยเห็นหลวงปู่เราเนี่ยหลวงปู่สวงว่า งวดนี้ถ้าใครถูกก็ ไอเอาหนังมาฉายให้สักหนึ่งจอวางนี้หนึ่งจอ ก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ก็บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางในทุ่งระลมนี่เยอะอ๋อนี่เยอะ
อยากดูหนังเนาะ
ต่อสู้เยอะ อยากดูหนัง
ครับ
อยากดูหนังก็เลยว่าเอ๊ะ ก็เลยรับปากท่าน รับปากท่านว่าเออได้หลวงปู่ขอให้ถูกเยอะๆถูกเยอะๆก็จะได้อยู่ถ้าถูกน้อยมันก็ไม่ได้
ครับ
ว่าอย่างนี้เนาะ
อืมอยากดูหนังมั้งเนาะ
ก็เลยบอกเออ น่าจะดูหนังว่าก็เลยตื่นเนาะสะดุ้งตื่นประมาณสักตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
อืม
ตีสองก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะหนังจะมาฉายไงไม่มีคนทุ่งระลมไม่มีคนแต่หลวงปู่บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางในในทุ่งระลมมีคนเยอะคนเยอะเลยก็เห็นอยู่ในนิมิตนะคนเยอะ
อืม ท่านพูดเป็นภาษาอะไรคะอาจารย์
ภาษาเขมรครับ
ภาษาเขมรอ่าให้
ครับพูดภาษาเขมร
ท่านบอกว่ายังไงนะคะ
อ่าท่านบอกว่าเออถ้างวดนี้เราก็เอาอยู่นางหมูชายเมื่อลาเดินไอ ไอเงียโยมไอ เนี่ยซอกที่นังเมื่อหนึ่งไอไอเวียละล่มเวียละล่ม
อืม
เวียละล่มเวียสมะ
ค่ะ
ก็เลยท่านบอกอย่างนี้ ก็เลยรับปากว่าเออบ้านเอ้ลูกเอาเอาจะเราเจริญเด้องวดนี้เราเจริญเด้อบ้าน
อืมจ้ะ
ถ้าเราติดบ้านเด้อ
อืม
เออก็ได้เท่นะก็ได้เท่
แสดงว่าปู่จะให้เนาะ
เออ อ่านั่นแหละ
ให้กับอาจารย์แน่นอนแหละหนูว่า
นะ
หลวงปู่จะให้กับอาจารย์แน่นอน
ก็น่าน่าจะ
ให้เนาะก็ขนาดงวดที่แล้วเนาะก็ยังอันนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อ่านั่นแหละก็เลย
งวดที่ผ่านมาครับ
ก็เลยมาเนี่ยก็เลยมาถามพ่อพ่ออ่าเจ้าของที่ที่นี่ก็เลยถามแกบอกว่าพ่อเอ๊ะแถวนี้เขามีอะไรไม่เจอสมัยก่อนท่านก็บอกว่ามีมีเจ้าที่มีวัดภูมิเก่าอยู่ตรงนี้เลยอ่าลองลองถามท่านดูก็ได้นะ
อืม ค่ะ
แกบอกว่ามีนี่เต็มไปหมดเลยมีอะไรทุกอย่างเลยโอ้ถึงว่าแต่หลวงปู่บอก
โอ้ โอ
มาเข้าฝันว่าเออ
้
ว่าให้เอาหนังมาฉายมาอะไรถ้าถูกหวยเยอะๆนะแต่ถ้าถูกน้อยมันก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านบอกเลขไหม
ก็บอก บอกครับบอกบอกแต่ตอนนี้หนึ่งคืออ่าผมก็ยังไม่มั่นใจนะแต่ท่านบอกอยู่บอกแต่ว่าเป็น
อยาก
เป็นอ่าเป็นตัวเดียวแต่ว่าท่านไปบอกอีกตัวหนึ่งบอกตัวนี้แล้วก็ไปบอกอีกตัวหนึ่ง อีกอีกอีกทอดหนึ่งอีกทอดหนึ่ง
อืม
อ่า
ครับ
อ่ะเป็นตัวเลขท่านบอกตัวไหนอาจารย์เขียนที่ไหนอ่ะเลขที่ท่านบอกอ่ะ
นั่นนะ ครับ
หลวงปู่อยากดูหนังด้วย เอฟ ซี นะครับ
ป๊าดหนึ่งมาเลย
อืม
อืม ไปดูอาจารย์
เนี่ย เนี่ยอย่างนี้แหละครับ
โอ้ท่านบอกอย่างนี้เลย
ครับอย่างนี้
โอ้
ครับบอกให้อย่างนี้
หนึ่งในวงกลมบ่
ครับอ่าท่านเขียนในนี้
ท่านเขียนเลยบ่
เขียนอย่างนี้ครับเขียนอย่างนี้แล้วก็วงแล้วก็เห็นตัวนี้ท่านบอกตัวนี้เขียนให้ตัวนี้
ขอปันอ๋อ
สี่หนึ่งห้า
ตัวนี้แต่ตัวนี้โอ้โหแน่นอนชัดเจนงวดนี้น่าจะมา
แล้วทำไมต้องมีกลมๆอาจารย์
ก็ไม่รู้ท่านเขียนอย่างนี้
ท่านเขียนอย่างนั้น
อย่างนี้
หนึ่งศูนย์ไหมอาจารย์เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เหมือนงวดที่แล้วนะหกเจ็ดเจ็ดหกกระดกเก้าเฉย
จ้ะ นั่นแหละ
นั่นนะนี่นะก็อย่างนี้นะ ไอ้เลขหนึ่งนะมันเคยเป็นเจ็ด เคยเป็นเจ็ดนะแต่ก่อนนะ
อืม
ครับ
จ้ะ
แต่ทีนี้ก็เราก็ไม่รู้เนาะก็ท่านให้อย่างนี้แต่ตัวนี้ชัดเจนมากเลย
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วอาจารย์
อ่าตัวหนึ่งนี่โอ้ตัวเริ่มเทิมเลย
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
บอกว่า นั่นนะผมมั่นใจว่าหนึ่งต้องมาเลยงวดหนึ่งร้อย
ครับ
นะแล้วก็
เปอร์เซ็นต์ กะนะ
แล้วก็สามตัวก็สี่หนึ่งห้า
ครับนี่นะมาอย่างนี้ครับมาอย่างนี้แต่ในสูตรคำนวณมันก็มี
อื ม มีใช่ไหมคะ
มีมีสูตรคำนวณแต่สูตรคำนวณผมยังไม่ได้ตัดนะ
อืม จ้ะ
เพียงแต่ทำไว้ก่อนในสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณอาจจะดูสูตรคำนวณเลยไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเลข
ยังครับยังครับ
แต่ถูกก็ ท่านบอกว่าถูกตรงไหนก็แล้วแต่นะ ก็ให้ได้อ่า
หนังฉาย
หนังฉายจอหนึ่งก็เลย เลยบอกเออไม่เป็นไรปู่แต่ตัวนี้เนี่ยชัดเจน <coughs> ตัวนี้
อืมตัวหนึ่ง
โอ้โหใหญ่เริ่มเทิมเท่านี้
ปาด
ยาวเลยยาว
ปาด
ครับนั่นแหละมั่นใจ
อ่า
มั่นใจ
อันนี้คือเรียกความฝันเนาะ
ครับฝัน
ความฝันของอาจารย์หลังจากที่หวยออกไปแล้ว
ครับ อ้าวหวยออกไปแล้วเมื่อคืนนะฝันเมื่อคืนเอง
ก็ฝัน
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนเองครับเมื่อคืนก่อนที่จะ
อืม
อืม
มานี่ก็เห็นหลวงปู่นี่แหละ
ค่ะ
ก็คุยกับนั่นนะว่าจะมากระท่อมสูงนี่เนี่ย
ครับ
กะว่าจะมากราบไหว้หลวงปู่เนี่ยนะก็เลยนิมิตไปฝันว่าหลวงปู่อยากจะ อ่าได้หนังว่าเอออยู่นั่งตะชายออยลาเดอร์อ่ากินอเมอร์เนี่ยซอกเอเวียลล่มเวียลจะมอกกินอเมอร์เจริญเนี่ย
อืม
ใช้พี่
จ้องมือนั่ง
ใช้พี่สุทนดูบ้างพี่สุทนอยากดูกันเนาะ
อ่านั่นนะอยากดูหนังมาเนี่ย ก็เลยบอกว่าโอ้ยลูกเอาต้องปรับเออเราเลขเจริญเว้ยแต่บ้านน่ะต้องถูกเลขเยอะๆถึงจะได้หนังมันแพงว่า
จ้ะ
อ๋อต้อง
งี้
จ้ะ
ถูกเลขเยอะ
บอกท่าน
มันไม่ใช่ถูกๆเนาะ
อ่านั่นนั่น
อันนี้ท่านเขียนให้เลยอาจารย์
หลักหมื่น
ๆหลวงปู่
วงกลม
ครับเขียนให้อย่างนี้แหละครับ
ก็เลยเขียนให้
เขียนให้อย่างนี้
ค่ะค่ะ
ครับ เขียนให้อย่างนี้ แต่ตัวนี้จะชัดมากตัวนี้
ตัวหนึ่ง
หนึ่งศูนย์วงกลมหนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์วงกลม
ครับ ครับ อันนี้โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชัด
ไม่ได้ศูนย์มาอีกโบนอาจารย์คนนี้
ติดตาเลย ไม่น่าจะมา
ไหน
<laughs> ไม่มาดีกว่า เออไม่
ศูนย์บ่
ไม่ถูกโฉลกกัน
อ๋อ
ไม่ถูกโฉลก
เลขศูนย์ไม่เคยมีศูนย์บ่
ครับ ก็ไม่แน่อาจเออถ้าชุดนี้เนี่ย ยังไงต้องมาแน่นอนนะ
สามตัวเนี่ยนะ
อืม
ก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ตัวไหนตัวหนึ่งถ้ามันไม่มาครบ แต่ตัวนี้นะชัดเจนเลยนะท่านก็วงเลย
ค่ะ
ครับ
เขียนปุ๊บท่านก็วงเลยวงให้ วงให้ท่านก็ยืดเลย
ที่หลวงปู่ให้ในอาจารย์ชอบแบบไหนอีกไหมมีชอบเพิ่มเติมไหม ก็ชอบของอันนี้แหละเนาะ
ก็แค่นี้แหละครับ ท่านเขียนอย่างนี้ก็คือแค่นี้นอกจากจะอ่าโค้งสุดท้ายหรือท่านจะไปเขียนให้ใหม่ก็ยังไม่รู้ครับ
ไม่ต้อง
ยังไม่รู้เพราะมันยังนาน
สี่หนึ่งห้าอ๋อ
ครับนั่นนะ
อันนี้เพิ่งจะออกเนาะฝันต่องวดประมาณนี้
ครับเพิ่งจะออกอ่าเพิ่งจะออก ก่อนที่ผมจะนิมิตเมื่อวานผมได้ทำสูตรคำนวณไว้ก่อนแล้ว ก็เลยมานิมิตเห็นอันนี้แหละครับ
ครับ
อืม
เห็นอันนี้ด้วย
อยากดูหนังแล้วบัดนี้
ครับ อ่าอยากดูหนัง
อยากดูหนังอ๋อ
รอปู่
อ่าอยากดูหนังนั่นแหละก็เลยบอกโอ้ยหลวงปู่ลูกเอาไอ้ไอ้
นี่
การนี่ก็ต้องเตราเจริญเจริญไม่ใช่ว่าให้ถูกเลขนะ
จ้ะ
บอกเตราเจริญเจริญนะเตราเจริญเจริญถูกเยอะๆ
ถูกเยอะๆอ่า
อ่าถูกเยอะๆถึงจะได้หนัง
ถึงจะได้จ้ะ
เพราะหนังมันแพงอะไรหนังมันราคาหลายตังค์หลายแพง
จ้ะ
ก็อันนี้ก็เป็น เป็นครั้งแรกเอ่อคอยดูไอ้ต่อต่อไปท่านจะให้เปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนก็ยังอันนี้เราก็ไม่สามารถรู้
รอโค้งสุดท้ายเองเนาะอาจารย์
ครับรออีกทีหนึ่งเพราะมันยังนานครับ
ค่ะ
อันนี้ตรงงวดเลยเนาะนี่
ครับ อันนี้โอ้โหได้เมื่อคืนเองได้มาเมื่อคืนสดๆร้อนๆครับ
เป็นสดๆร้อนๆเลย
แต่ก็ผมว่าคงจะไม่หนีเลข คงจะไม่หนีครับ อยู่แถวๆนี้เนี่ยอยู่แถวๆนี้ ครับอยู่แถวๆนี้อาจจะมาล่างมาบน
หนึ่งนี่เป็นเจ็ดได้ไหมอาจารย์ตรงที่หลวงปู่
ได้ครับได้ได้ครับ ก็เหมือนหมดแล้วหกเป็นเก้าได้ไหม
โอ้
โอ้ก็กระดกเลย อย่างดีไปได้หน่อยนึงครับ ซื้อลอตเตอรี่เยอะครับ
อืม
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่การซื้อเยอะมากเลย
โอ้เจ็ดแปดใบครับ
หกเจ็ด หกเจ็ดเพียบ
อ่ามีเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหก ศูนย์สามหก เจ็ด มีหมดครับมีมีตัวไหนมีหกมีเจ็ดไล่หมดเลย
เอาหมดเอาหมดเลย
ฝัน
ครับเก้าหกเจ็ดก็มี
ฝัน ฝันได้หกเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะปาดไปออกเก้าเจ็ดเจ็ด
อ่านั่นแหละนั่นมันไปกระดก
ตอนนั้นฝันได้หกเจ็ด
เก้า
หกเจ็ดครับหกเจ็ดเขาก็บอกโยที่นู่นเขาก็บอกว่าอาจารย์เออคนข้างบ้านเป็นครูมั้งตรงนั้นแหละเออ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
เออเขาบอกว่าอาจารย์ไอ้มันไม่กระดกไม่เป็นเก้าไม่น่าจะเป็น <laughs> เราก็ ลันไปอีกเนาะเพราะหนึ่งคือสถานที่ใหม่เรายังจับจุดไม่ถูก
แต่ ค่ะ
ครับ เป็นสถานที่ใหม่ถ้าถ้าตรงไหน เราจับจุดถูกแล้วเออเลข อย่างนี้ได้อย่างนี้เราจับจุดถูกทันทีเลย
แต่อาจารย์ก็ยังได้เนาะกลับหัว
ครับกลับหัวได้หน่อยหนึ่งค่าน้ำมัน
กลับ อื
<laughs> ได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าว
ม ได้เครื่องใหม่ด้วยเนาะโอ้นิดหน่อยของอาจารย์เนี่ย
อ่า ได้ นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยของอาจารย์
ค่ะ
งวดต่อไปเนี่ยก็น่าจะไม่แน่นอนเรื่องงวดต่อไป คิดในใจแล้ว เงินส่วนหนึ่งเอาไว้แล้วเอาไว้ทุ่มแล้ว
อ๋อ
โอ้ยทุ่มแล้วอ๋อ
ทุ่มนะถ้าหลวงปู่มาบอกอีกว่าเออตัวนี้อยู่แค่นั้นนะปุ๊บเลย
ทุ่มเลย
จ้ะ
จะทุ่มไม่เลขหลวงปู่นี่จันที่ว่าอยากได้หนังนะ
ค่ะ
ก็ทุ่มหลวงปู่ครับ
เพราะว่าไม่ทุ่มไม่ได้ได้ทุ่มน้อยไม่ได้หนัง
แต่ยังเดี๋ยวนี้ยังเพราะยังใหม่อยู่ถ้าท่านมาบอกว่าอยู่แล้วนะเลขนี้จะทุ่ม
ยัง
ทุ่มเลย
เลย
ทุ่มเลยเลข
อ่าถ้ายัง
อืม
ตัวนี้เนาะค่ะ
ถ้าเลขเคลื่อนแล้วก็ยังยัง
จ้ะ
ก็เอาตัวใหม่ไป
อืม
นานไหมหลวงปู่จะเขียนให้เดี๋ยวนี้
โอ้
ไม่ค่อยฟันเนาะ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่ก็นี่คือว่า
อ๋อ
เรา ใจจิตมันมาก่อนแล้วจิตว่าจะมาแล้วมากระท่อมหลวงปู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานคุยกันแล้วคุยกันว่าจะมามากราบหลวงปู่เนี่ยก็เลยนิมิตไปเมื่อคืนโอ้ดึกดื่นเลยล่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยกันอยู่นั่นแหละแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางไอ้แถวนี่เต็มไปหมดเลยหลวงปู่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เออเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่กระท่อมเนี่ยนะ
อืม
แต่ท่านบอกโนเมอร์นะเออที่จองมือนั่งเด้อนะเออเนี่ยครบเซเกเวียลท่านบอกว่าเวียลเวียลหมายถึงทุ่งเนาะเออทุ่งทุ่งเออนั่นเขาอยากดูเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะเงียนโยมเนี่ยนะ
จ้ะทุ่ง อยากดูหนัง
อ่าอยากดูหนังอยากดูหนังก็เลยเดี๋ยวโอ้ ลูกเอ้า ต้องเตราเจริญเด้อ
อืม
ร้านเนี่ยนะครับผมก็ซื้ออย่างนั้นนะครับ
อืม
หลายใบ
สนับสนุนครับ
จ้ะ สุดท้ายนี้ขอขอขอบคุณอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
เก้าหกเป็นเก้าเจ็ดนะคะของอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ยังได้อยู่นะคะท่านผู้ชม
อ่า ก็พอได้อยู่
ตามต่อนะคะกับเลขฝันแล้วก็เลขสูตรคำนวณเนาะ
ครับ
ตามต่อเลขสูตรคำนวณนะคะทีนี้อ่ะตามต่อ
ครับ
คลิปที่สองนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ